อย่าให้เกินกำหนดและขอบเขตความเป็นตัวตนของเรา อย่างเดียวนะ ถ้าเราทำอะไรเกินขอบเขตหรือความเป็นตัวตนของเราเราก็จะโดนคดีความนี่ผมพูดตามหลักความจริงเลยนะไม่มีโกหกกันเลย จะไปโกหกทำไมอ่ะ
ดูว่ามาแล้วซะอีก
เรื่อง อะไรอะของมาส่งไง
เฮ้ยเปิ้ลเดี๋ยวไอ้แม็กมา
ไม่ใช่วางไว้รูปสั่งมาใหม่
เนี่ยเหรอ
เออให้จานโอผ่าได้เลยแบ่งได้เลย
ไม่เอาไม่อ่านคลิป
เร็ว
ง่วง
นะ จริงๆโดนแล้วโดนคดีแล้วจริงๆผมบอกแล้วว่าอย่าพยายามอย่าพูดอะไรที่มันเวอร์เกิน นะ เวลาไปพูดทำลายคนอื่นเขาอ่ะพอถึงวันเวลาตัวเองก็ถูกทำลายไม่คุ้มหรอกเชื่อผมเถอะ โลกเนี้ยมันมีมันมีหลายเหตุปัจจัยที่จะทำลายล้างกัน แต่มนุษย์เราไม่ควรทำลายล้างกันด้วยคำพูดนี่พูดจริงเพราะอะไรรู้ไหมสุดท้ายคำพูดมันเป็นนายเราเพราะฉะนั้นควรคิดก่อนพูด จริงๆนะ อย่างที่คุณพูดเมื่อกี้ถูกต้อง ตอนแรกก็พูดดีหลังๆบ้าไงเพ้อ เพ้อด่าด่าพระด่าอะไรไปเรื่อยแล้วสุดท้ายก็เพ้อเพ้อเสร็จใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมันก็เสียหายไง เสียหายไงล่ะมันก็มีมีศัตรูเต็มไปหมดไงพอศัตรูเต็มไปหมดอยู่คนเดียวโดนศัตรูรุมมันจะเหลือเหรอท่านเอ้ยนะ อืม นะ
ล่าสุดล่าสุดนี่ลามปาม
ลามปามถึงข้างบนนะมันใช่เรื่องไหมเล่าเนี่ยเรื่องจริงนะ ลามปามถึงข้างบนนะ <laughs> เออแต่เขาก็บอกไว้เนี่ยว่าเขาก็เขาเคยบ้ามาก่อนเคยกินยาจิตเวชมาก่อนเขาเคยพูดนะ เคยพูดให้พวกเราฟังนะ เขาก็เคยกินยาจิตเวชมาก่อนนะ ใช่ใหญ่จริงๆก็ใหญ่น่ากลัวไง ท่านเอ้ย ใครใครจะไปทำอะไรได้อะพูดพูดจาอะไรเนี่ยไปไปยุ่งกับข้างบน <laughs> เดี๋ยวก็โดนลุมบอกเถอะ นี่คุณรู้หรือเปล่าการปรามาสพระรัตนตรัยผลน่ะ ผลน่ะมันไม่ได้ไปถึงชาติหน้าหรอกชาตินี้มันก็เจอแล้วนะเจ็ดสิบห้าคนดูเข้ามาแล้วก็จัดของขวัญมาเลยนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะอย่าลืมนะ ผมบอกเลย นะว่าอะไรรู้ไหม นะเขาไม่ยอมรับว่าจริงกับตัวเองทำแต่จริงๆแล้วเอาพูดตรงๆจะยอมรับไม่ยอมรับผลมันก็ปรากฏไปแล้วไงสำเร็จโทษไปแล้วสำเร็จคืออะไรมันมีตัวคลิป ตัวคลิป มันสำคัญมาก มันมีตัวหลักฐานเกิดขึ้นไอ้ตัวหลักฐานเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญที่สุดเป็นตัวชี้คุณอยู่กับไซเบอร์เนี่ยคุณอยู่กับไซเบอร์คุณก็จะต้องใช้ไซเบอร์ให้เป็นเหนือฟ้ายังมีฟ้าครับใช่ถูกต้อง เหนือฟ้าก็ยังมีผู้คุมกฎไง ในนรกยังมีพญายมเลย นะมีพญายมราชหลวงตาอ๋อยอ่ะ แล้วไหนจะมีท่านปู่ท่านย่ามีพระเจ้าประเสริฐที่โกศลที่ไปเกิดเป็นท้าวเวสสุวรรณอ่ะพระเจ้าประเสริฐที่โกศลน่ะ มันมีเยอะแยะแหละกฎของมันมันมี